เวลาที่ไฟของพระเจ้าลงมาประการแรก พระองค์จะให้ความสว่างส่องออกมาจากความมืด หัวใจคุณนั้นจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น พระองค์จะถลุงและซักฟอกชีวิตของท่านมากขึ้นอีก แม้ว่าบางครั้งเนื้อหนังเขายังแพ้ แต่ใจเขาจะไม่ปรารถนาบาป เมื่อไฟของพระเจ้าเผาลงมาเหล้ามันจะไม่อร่อยแล้ว บุหรี่มันจะเหม็นทันที หัวใจของท่านนั้นจะร้อนรนท่านอยากจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแบบไม่อาย ปัญญาจารย์บทที่สิบข้อที่สิบถ้าขวานทื่อแล้ว และเขาไม่ลับให้คม เขาก็ต้องออกแรงมากทุกคนพูดตามขวานทื่อออกแรงมาก
ขวานทื่อออกแรงมาก
แต่ประโยชน์ของปัญญาคือการนำมาซึ่งความสำเร็จ ขวานที่พระคัมภีร์พูดถึงไม่ได้พูดถึงขวานที่เป็นอาวุธหรือที่เป็นอุปกรณ์นะครับในการตัด แต่ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สิบ ข้อที่สิบนะครับ ขวานเล็งถึงปัญญา คนที่ไม่มีปัญญาหรือคนที่ไม่รู้จักรับคมปัญญานั้น เขาจะต้องออกแรงมาก นั่นหมายความว่าแทนที่เขาจะทำหนึ่งได้ร้อย เขาทำร้อยเหลือหนึ่ง คุณรู้ไหมว่าปัญญาเพียงแค่พระสุรเสียงของพระเจ้าที่พูดกับคุณ สามารถพลิก ธุรกิจและกิจการของคุณ สามารถพลิกชีวิตของคุณได้จากที่คุณทำเหมือนเดิมมาหลายเดือนหลายปี แค่เพียงหนึ่งเสียงชีวิตคุณไม่เหมือนเดิมอีกเลย คุณรู้ไหมว่ากษัตริย์โซโลมอนเปลี่ยนชีวิตเพราะว่าเสียงนั้นที่มาหาโซโลมอนในยามกลางคืนโซโลมอนมั่งคั่งก็จริงครับเพราะเป็นลูกลูกของกษัตริย์ดาวิดที่มั่งคั่งอยู่แล้ว กษัตริย์ดาวิดร่ำรวยมาก แต่ว่าความร่ำรวยของโซโลมอนก่อนที่จะได้ยินพระสุรเสียงแห่งปัญญานั้น เทียบกันไม่ได้เลย กับหลังจากที่เขาได้ยิน หลังจากที่พระสุรเสียงของพระเจ้ามาหาโซโลมอนปัญญาที่เข้ามาหาโซโลมอนนั้นทำให้โซโลมอนรวยที่สุดจากกษัตริย์ที่เคยมีชีวิตมาและกษัตริย์ที่จะมีต่อๆไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก ถ้าเทียบ currency หรือเทียบความมั่งคั่ง ทองคำต่อบาท ยุคนั้นกับยุคนี้ไม่มีใครเทียบโซโลมอนได้ เพราะว่าปัญญานำมาซึ่งความสำเร็จ ดีไหมครับที่คุณจะต้องมีขวานที่ไม่ทื่อคุณจะต้องมีขวานที่สามารถใช้การได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าเรื่องขวานและผมจะให้ขวานที่ไม่ทื่อนั้นตัดอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ หลังจากนั้นเราจะเอาไปเผาไฟ ปัญญาจารย์บทที่เจ็ดข้อสิบสองเพราะว่าปัญญาเป็นเครื่องป้องกัน เมื่อกี้ปัญญาเป็นความสำเร็จใช่ไม่ใช่
ใช่
แปลว่าขวานคมคือความสำเร็จ ถ้าคุณมีขวานคมคุณไม่ต้องออกแรงมาก และ ปัญญาหรือขวานคมยังเป็นเครื่องป้องกัน เช่นเดียวกันกับเงินเป็นเครื่องป้องกัน แต่ประโยชน์ของความเข้าใจคือปัญญาให้ชีวิตทุกคนพูดตามปัญญาให้ชีวิต
ปัญญาให้ชีวิต
แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของปัญญานั้นอาเมนถ้าขวาน คือปัญญา ขวานทื่อคือคนที่ไม่มีปัญญา ขวานคมคือคนที่ฟังคำสั่งสอนคือคนที่มีปัญญา และเขาจะมีปัญญามากขึ้น ขวานเขาจะคมมากขึ้น พระเจ้าบอกว่าจงสอนคนชอบธรรมและเขาจะเพิ่มพูนการเรียนรู้ ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของปัญญา
ปัญญา
แปลว่าแหล่งของขวานคือการเกรงกลัว fear of the Lord และยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ คุณรู้ไหมชีวิตเราดีแค่ไหน หากพระเจ้าส่งใครบางคนมาเพื่อประทานปัญญาให้กับเรา ขอบคุณเหล่าวิสุทธิชนที่ได้ล่วงลับไปแล้ว และขอบคุณเหล่าวิสุทธิชนที่ยังคงทำงานของพระเจ้าอยู่ ตอนนี้ผมเริ่มต้นทำภารกิจ ประกาศข่าวประเสริฐ ผมไม่รู้ว่าผมจะไปเรียนจากใคร ผมก็ได้ดูเทป YouTube ของอาจารย์บิลลี่เกรแฮม ท่านเนี่ยได้ทำครูเสดทั่วโลก และได้นำคนเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์รับเชื่อคาไมโครโฟนของท่านเป็นร้อยล้านดวงวิญญาณ และเมื่อผมไปฟังสิ่งที่ท่านทำผมลอกเลียนแบบและทำอย่างที่ท่านทำผมจึงเกิดเป็นการไม่ต้องออกแรงมากแต่ได้ผลเยอะชีวิตของเราพระเจ้าจะส่งคน ที่เป็นมนุษย์เนี่ยแหละเพื่อมาสำแดงและปลดปล่อยปัญญาให้กับเราเพื่อมาลับขวานของเราให้คมอาเมน อิสยาห์บทที่หกครับอ่านด้วยกันนะครับทั้งห้องหนึ่งสองสาม
เหนือพระองค์มีพวกเสราฟิมยืนอยู่ แต่ละองค์มีปีกหกปีก ใช้สองปีกปิดหน้า ใช้สองปีกปิดเท้า และใช้สองปีกบินไป
ต่างก็ร้อง
ต่างก็ร้องต่อกันและกันว่าบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ พระยาเวห์จอมทัพ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริของพระองค์ แล้วฐานของธรณีประตูทั้งหลายก็สั่นไหว เนื่องด้วยเสียงของผู้ร้อง และพระนิเวศก็เต็มด้วยควัน
พระสิริสำหรับคนที่ไม่ยอมกลับใจจะทำลายเขาแต่พระสิริและไฟของพระองค์สำหรับคนที่ยอมให้พระองค์นั้นรับขวานนั้นจะเป็นพรแก่เขาพระสิริของพระเจ้าหีบพันธสัญญาเมื่อไปอยู่วิหารพระดาโกนพระดาโกนคอขาดแต่พระสิริของพระเจ้าเมื่ออยู่กับอิสราเอลนั้นนำการอวยพรมาสู่บ้านของโอเบดเอโดมท่านจะตอบสนองอย่างไรหากพระเจ้าปรากฏกับท่านหากท่านรู้แล้วว่ามีอะไรบางอย่างที่ท่านจะต้องเฉือนมีอะไรบางอย่างที่ท่านจะต้องยอมจำนนต่อพระเจ้า พระสิริของพระองค์นั้นจะลงมาเพื่อชำระชีวิตของท่านให้สะอาดเวลาที่ไฟของพระเจ้าลงมาประการแรกพระองค์จะให้ความสว่างส่องออกมาจากความมืดหัวใจคุณนั้นจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น คุณจะได้รับปัญญาและความรู้ในเรื่องพระสิริของพระเจ้าที่ปรากฏผ่านพระฉายหรือใบหน้าของพระเยซูคริสต์ ใครอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นยกมือ ใครอยากอ่านพระคัมภีร์รู้เรื่องมากขึ้นยกมือ ถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาครับและให้ไฟของพระเจ้าเปิดเผยพระเจ้าในหัวใจของท่าน
เมน
ผมชอบเวลาคนถูกไฟพระเจ้าแตะมากเวลาคนกลับใจจากบาปให้อภัยพอไฟพระเจ้าแตะเขา แววตาเขาเปลี่ยนครับ จากคนที่ไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ กลับบ้านไปอ่านพระคัมภีร์สัปดาห์ต่อมาอาจารย์หนูอ่านพระคัมภีร์ไม่อยู่เลยหนูมีความสุขมาก สมัยก่อนหนูอ่านแล้วหนูหลับหนูไม่รู้เรื่องเลยทุกวันนี้อ่านพระคัมภีร์โคตรมันเลยอาจารย์ อ่านแล้วสนุกมากอ่านแล้วปะติดปะต่อเป็นเรื่องเป็นราวรู้เรื่องรู้ราวหมดเลย เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมไฟพระเจ้าเผาหนูผมก็บอกเขาง่ายๆก็หนูยอมถวายชีวิตไงหนูยอมเฉือนนั้นแล้วเผาไฟ หลังจากนั้นพอไฟของพระองค์ลงมาจิตใจหนูจึงมีความรู้ในเรื่องพระสิริความสว่างได้ส่องออกมาจากความมืดในใจหนูแล้วพระเจ้าได้จารึกความจริงของพระองค์เปิดเผยพระองค์เองกลางดวงใจของหนูผ่านใบหน้าของพระเยซูแล้วฉะนั้นไฟของพระเจ้าเมื่อลงมาทำให้คุณรู้จักพระเจ้าทุกคนพูดตามไฟทำให้คุณรู้จักพระเจ้า
ไฟทำให้คุณรู้จักพระเจ้า
ซาโลใช้พระคัมภีร์เล่มเดียวกันในการฆ่าคริสเตียนและซาโล เมื่อถูกไฟของพระเจ้าสัมผัสที่ดามัสกัส เปาโลที่เปลี่ยนจากซาโลเป็นเปาโลก็ใช้พระคัมภีร์เล่มเดียวกันในการเปิดเผยพระเยซูและทำให้คนมากมายได้ชีวิตสิ่งที่แตกต่างไม่ใช่ความรู้ที่มากขึ้นแต่สิ่งที่แตกต่างคือความสว่างที่ส่องเข้ามาในหัวใจของเปาโลหลังจากที่เปาโลตาบอดสามวันนั่งกลับใจว่าฉันทำอะไรลงไปพอเปาโลกลับใจตาของเปาโลล่วงหล่นลงมาเขาก็เห็นพระวจนะคำเป็นการสำแดงเปิดเผยพระคริสต์ท่านจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านการทรงสถิตของพระเจ้าในวันนี้อาเมน
อาเมน
ประการต่อมาคือเมื่อไฟของพระเจ้าลงมาพระองค์จะถลุงและซักฟอกชีวิตของท่านมากขึ้นอีกคนที่มีไฟของพระเจ้าหนึ่งครับ เขาจะไม่ปรารถนาบาปแม้ว่าบางครั้งเนื้อหนังเขายังแพ้แต่ใจเขาจะไม่ปรารถนาบาป
อาเมน
เมื่อไฟของพระเจ้าเผาลงมาเหล้ามันจะไม่อร่อยแล้วบุหรี่มันจะเหม็นทันที จะมีการอัศจรรย์เพื่อชำระชีวิตของท่านและหนังโป๊นั้นจะเป็นเรื่องที่ท่านไม่อยากดูอีกแล้วคนที่เลิกหนังโป๊ได้เขาไม่ได้เลิกได้เพราะการฝืนเนื้อหนังแต่เมื่อไฟของพระองค์ลงมาเผาเนื้อหนังและเผาจิตวิญญาณของเขา เวลาเขามองหนังโป๊ปุ๊บเขาจะบอกแล้วโอ้ผู้หญิงพวกนี้น่าสงสารมาก เขาเป็นลูกพระเจ้าถูกไหมครับ พระเจ้าสร้างเขามาเขาเป็นพี่น้อง ของเราในโลกใบนี้แต่เขาโดนอุตสาหกรรมหนังโป๊นั้นหลอกล่อไปเป็นทาสของอุตสาหกรรมนี้เราจะไม่เปิดดูและเราจะอธิษฐานเผื่อคนมากมายที่กำลังอยู่ในในการเป็นเหยื่อของอุตสาหกรรมนี้ต่างหากและประการที่สามเมื่อไฟของพระเจ้าลงมาจะเตรียมชีวิตของท่านให้พรั่งพร้อมในการที่พระเจ้าจะใช้ท่านได้เวลาไฟของพระเจ้าลงมาหัวใจของท่านนั้นจะร้อนรน ท่านอยากจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแบบไม่อายเวลาผมไปเทศนาที่ต่างจังหวัดอาจารย์แชมป์มามามาคุกเข่าอาจารย์ขอวางมือบนหัวหน่อย ผมบอกอ๋อวางมืออะไรครับอาจารย์ขอเจิมอาจารย์แชมป์ด้วยไฟหน่อย ผมบอกอาจารย์อาจารย์ประกาศข่าวประเสริฐล่าสุดเมื่อไหร่ครับ อืมแบบอาจารย์นับก่อนนะอืม นู่นน่ะปีสองห้าสามสิบห้าน่ะนะ เมื่อก่อนอาจารย์ร้อนรนเหมือนเหมือนอาจารย์แชมป์เลย อาจารย์มีไฟอาจารย์ร้อนรนมาก่อน นะผมบอกอาจารย์ว่าอาจารย์เอามือเอาไว้ห่างๆหัวผมหน่อยนะครับเพราะสัญญาณแรกของคนที่มีไฟคือเขาจะรักการประกาศข่าวประเสริฐและเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณถ้าเขาไม่มีไฟในการรับใช้พระเจ้าแปลว่าไฟเขามอดครับถ้าคุณไปรับจากเขาคุณอาจจะรับไฟอีกแบบหนึ่งมาฉะนั้นผมไม่สนว่าอาการมันจะร้องไห้ดิ้นกระเดวกระเดวกลิ้งตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังผมไม่รู้แต่ผมถามคุณว่าถ้าคุณคิดว่าคุณถูกไฟของพระเจ้าสัมผัสหนึ่งคุณรักษาชีวิตไหม อยากจะเลิกบาปไหมหรือว่ายังอยู่ในบาปได้สองอยากประกาศข่าวประเสริฐไหม สาม ทุกอย่างที่คุณทำในชีวิตคุณเป็นขวานทื่อที่ออกแรงเยอะหรือกลายเป็นขวานคมที่ออกแรงน้อยการเงินคุณจำเริญไหมครอบครัวคุณจำเริญไหมเพราะเมื่อพระสิริลงมาอยู่ในบ้านโอเบดเอโดมล่าสุดที่ผมอ่านในพระคัมภีร์บ้านเขาจำเริญและสูงขึ้นครับเขาไม่ได้ต่ำลงไม้ที่แห้งกรอบติดไฟง่ายฉันใดคริสเตียนที่ถ่อมใจและจนตอกนั้นก็รับไฟพระวิญญาณได้ง่ายฉันนั้นบางครั้งทะเลแดงที่อยู่เบื้องหน้าทำให้เราเห็นการแหวกทะเลแดงครับชีวิตเราจะต้องมาถึงจุดที่จำนนและบอกพระเจ้าลูกยอมให้ขวานพระองค์ตัดเอาไม้นี่ออกไปลูกเป็นคริสเตียนแต่ลูกยังมีนิสัยแบบนี้อยู่พระองค์เจ้าข้าลูกเข้ามาหาพระองค์ลูกขอขวานผ่าซากตรงๆผ่าเอาไม้นี้แล้วโยนลงไปในกองไฟวันนี้ลูกยอมจำนนต่อพระองค์สักทีฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ลูกขอดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์และดีขึ้นไปอีกอาเมน คุณว่าอิสยาห์ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ไหมครับบริสุทธิ์จริงไม่จริงเพราะเขาเป็นถึงปุโรหิตใช่ไหมครับ เป็นถึงผู้เผยพระวจนะใช่ไหมครับตอนนั้นที่พระสิริของพระองค์เต็มพระนิเวศ อิสยาห์บอกว่า